ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DY Gamer นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับไม่เจอกันสักนานเลยคิดถึงกันไหมครับ ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Magic Rush Hero ครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาหาชิ้นส่วนเอ้ยในวันนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีการหาชิ้นส่วนของฮีโร่กันนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยเนาะฮีโร่นะครับก็จะมีทั้งหมดอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือฮีโร่ระดับธรรมดาแล้วก็ legend เนาะโอเค เราไปเริ่มกันที่ฮีโร่ธรรมดากันก่อนเลยนะครับที่ที่เราจะหาชิ้นส่วนได้นะครับ ง่ายที่สุดเนาะก็จะเป็นแคมเปญนะครับ ก็เพียงแค่เราผ่านด่านเนาะเราก็จะสามารถกวาดล้างนะครับ แล้วก็ได้เศษฮีโร่ที่เราต้องการมาแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่ามีตัวไหนกวาดล้างได้บ้างเนาะอ่า อันนี้ได้ไหมเอ่ย อันนี้ได้นะครับ เดี๋ยวจะลองกวาดล้างให้ดูนะ เห็นไหมครับว่าได้มาแล้วนะครับ โอเคครับ ที่ต่อไปนะครับก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้ก็จะใช้กันสุ่มเนาะโอเคได้เศษมาแล้วนะครับ เศษชิ้นส่วนบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ก็จะมีทั้งใช้ทองและก็เพชรเนาะเอ่อผมแนะนำว่าอย่าใช้เพชรในการสุ่มในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าเนาะผมคิดว่าใช้เพชรไปสุ่มตัว legend หายากในกิจกรรมดีกว่านะครับ โอเค ต่อไปนะครับที่ต่อไปนะครับก็จะเป็นตลาดนะครับ ตลาดนะครับก็จะเป็นที่ที่หาชิ้นส่วนฮีโร่ได้ง่ายเหมือนกันนะครับสำหรับฮีโร่ธรรมดาเนาะสำหรับฮีโร่ธรรมดานะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้เนาะส่วนต่อไปนะครับเราจะไปหาฮีโร่ระดับ legend กันนะครับ ที่ที่หาได้แบบไม่ต้องเติมเงินเลยเนาะที่แรกนะครับ ก็จะเป็น Factaria นะครับโอเค แค่เราผ่านด่านเราก็จะได้เหมือนอ่าเจ้าตัวเหมือนใบเมเปิลนะครับ ก็สามารถนำไปแลกที่ร้านค้า Factaria Shop ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีใบเมเปิลนะครับ ครบ เก้าพันหกร้อย ก็สามารถแลกเป็นตัวได้เลยเนาะเพราะว่า แปดสิบเซตนะครับ ก็จะเท่ากับ หนึ่ง ตัวเนาะอ่าฮีโร่ระดับ legend ส่วนใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากพอสมควรเนาะส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็จะมาจากกิจกรรมมากกว่าเนาะ อย่างเช่นพวกกิจกรรมอ่า Magic Wheel อะไรพวกนี้นะครับ นานๆจะมาทีเนาะ ก็แนะนำให้เก็บเพชรดองไว้เยอะๆนะครับเพื่อรอกิจกรรมและก็สุ่มหาตัวที่ต้องการเนาะ การหาชิ้นส่วนฮีโร่หลักๆนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะ วันนี้แค่แบบ พอมาทักทายกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวจบลงเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ